อาจารย์ธัญญาถามเรื่องคุณแม่เลย
ค่ะ
อืมยังไงคะ
กับสิ่งที่หนูโพสต์ล่าสุดค่ะ ยังไงคะ
คือจริงๆอ่ะ มันเป็นครั้งที่สองเนาะในในสิ่งที่หนูโพสต์ คือทุกคนก็อาจจะมองกันสองสองทางเหมือนเดิมนะคะ ก็มองว่ามันไม่ดี กับบางคนก็มองอีกแบบหนึ่งคือในทางการแก้ปัญหา หนูอยากจะบอกว่าในสิ่งที่หนูโพสต์หนูก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ผ่านการคิดวิเคราะห์มาแล้วเรียบร้อยว่าสิ่งที่ทำอ่ะมันจะต้องเกิดอะไรขึ้น และผลที่ตามมาคืออะไร หนูทำเพราะว่าเนี่ยคือสิ่งที่การแก้ปัญหาของหนูจริงๆ และหนูทำเพราะว่ามันเกิดขึ้นซ้ำๆก่อนที่หนูจะโพสต์มาแล้วไม่ได้นับกับครั้งแรกที่หนูโพสต์นะคะ คือไม่ได้อยากให้ทุกคนไปคอมเมนต์ว่าคุณแม่หรือว่าอะไร ตอนนี้คืออยากให้ทุกคนน่ะให้กำลังใจคุณแม่ ขอให้คุณแม่ทำได้ในสิ่งที่ที่คุณแม่หลงเข้าไป อืม เพราะว่าตัวหนูเองอ่ะ หนูก็ให้กำลังใจคุณแม่ในในทุกๆครั้ง สิ่งที่หนูทำหนูจะบอกก่อนว่ามันเป็นการ อาจจะแบบรุนแรงไปก็คือการ ดิสเครดิต ไม่ให้เขามีเครดิตในการที่จะไปยืมใครให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบกันหมดว่า ว่าเรานะให้เงินตลอดเราไม่ได้ลำบากอะไรอย่างนี้ ก็เป็นเป็นวิธีของหนูเอง ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าผิดหรือถูกอันนี้มันเป็นมุมมองของแต่ละคน แต่นั่นแหละค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นคือความเป็นลูกอะไม่ไม่มีไม่มีวันที่จะทิ้งแม่ ไม่มีไม่มีใครอยากที่จะให้แม่โดนว่า ไม่มีใครอยากที่จะทำให้แม่รู้สึกไม่ดี เราได้แบบคุยกับแม่เรียบร้อยแล้ว แล้วแม่เองก็ไม่ได้โกรธเราในสิ่งที่เราโพสต์ แล้วตัวแม่เองตอนนี้ก็เข้าใจ เข้าใจในสิ่งที่หนูได้ทำลงไปว่าเพราะอะไร แล้วเราก็ได้คุยกันแล้วว่า ถึงแม้ว่ามันจะเกิดขึ้นแบบซ้ำๆแค่ไหนอะ แต่หนูอะก็หวังว่าสักวันหนึ่งอะแบบต้องได้สิ แม่จะต้องทำได้ เพราะเราอะประสบความสำเร็จให้แม่เห็นแล้วขนาดเนี้ย เราทำให้แม่เห็นว่าเราอะเก่งนะ เราเลี้ยงดูแม่ได้แล้วนะวันนี้ เราทำหน้าที่ของลูกคนหนึ่งแล้วแบบเต็มที่ วันนี้อยากให้แม่แบบว่า อยู่เป็นกำลังใจให้ลูก ทำกับข้าวให้ลูก เป็นรอยยิ้มให้ลูก นี่คือสิ่งที่ลูกคนหนึ่งต้องการเลยค่ะ ไม่ได้อยากให้แม่แบบคิดว่า ช่วยตัวเอง เอ๊ย ช่วยลูกไม่ได้ ไม่ได้อยากให้แม่คิดว่า แต่ก่อนเคยหาเงินได้ ทำไมตอนนี้หาไม่ได้แล้ว มาเป็นภาระลูก หนูไม่ หนูไม่เคยแบบ หนูไม่อยากให้แม่คิดแบบนี้ หนูรู้สึกว่าหนูอยากทำหน้าที่ลูกให้เต็มที่ เพราะแม่เลี้ยงหนูมาดีมาก เลี้ยงหนูมาดีมาก แล้วก็เลี้ยงหนูมาเติบโตมาแบบ หนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนคนหนึ่งที่เติบโตมาดี เติบโตมาแบบเลี้ยงครอบครัว รับผิดชอบแม่ได้ เป็นคนกตัญญูคนหนึ่ง ก็เลยอยากให้แม่ภูมิใจว่าแม่เลี้ยงหนูมาดีมากนะ แล้วก็รอว่าวันหนึ่งเนี่ย ถึงแม้ว่าครั้งนี้มันจะเกิดขึ้นอีก แต่หนูก็มีความหวังในเหมือนในทุกๆครั้งค่ะว่า มันจะต้องดีขึ้น และในครั้งนี้พอเกิดขึ้นมาแล้วหนูก็แก้ไข หวังในเหมือนในทุกๆครั้งค่ะว่า มันจะต้องดีขึ้น และในครั้งนี้พอเกิดขึ้นมาแล้วหนูก็แก้ไข แก้ไขมัน แล้วก็ อาจจะรู้สึกว่ามันจะเกิดอีกไหม แต่ว่าก็ ก็ต้องทำ ทำใจแล้วก็ เราหวังว่าแม่เราทำได้อะ เราเชื่อ เราก็มี เรามีความเชื่อค่ะ
ปัญหามันเกิดอะไรอ่ะพี่ถามขอโทษนะเขาบอกว่าแม่เรามันเกี่ยวกับการพนันด้วยอะไรด้วยมันทำให้แบบ เงินไม่พอใช้หรืออะไร คือไม่ได้มาที่เราอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ จริงๆปัญหาตรงเนี้ยคือ ถึงหนูไม่พูดแต่ทุกคนก็ดูออกว่ามันคือเรื่องเรื่องอะไร หนูก็เลยบอกว่า คนที่มีปัญหาเรื่องเนี้ย เขารู้ดีว่ามันอาจจะยากในการที่จะหยุดมันได้ หนูก็เลยอยากให้ทุกคนน่ะ เป็นกำลังใจให้แม่ค่ะ ไม่ ไม่อยากให้เขา ไม่อยากซ้ำเติมอะไรเขา เพราะว่า ตัวเขาเองก็เสียใจมากๆกับ กับครั้งนี้ แล้วก็แม่ก็แบบต้อง ต้องรักษาเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าเลย รวมถึงตัวหนูเองคือเหมือนแบบเหมือนเป็นกัน เป็นกันทั้ง ทั้งบ้าน เป็นกันทั้งสองคน ก็ต้องแบบว่าเยียวยาจิตใจซึ่งกันและกัน อืม
อย่างอย่างครั้งนี้คุณย่าคิดว่าคุณแม่อ่าอาจจะขอใช้คำว่าแบบได้รับบทเรียนหรือว่าได้รับแบบสิ่งที่แบบเออจะทำให้คุณแม่แบบว่าดีขึ้นหรือว่าแบบอะไรอย่างนี้ไหมคะ
หนูว่าดีขึ้นค่ะ เพราะว่าทั้งพาคุณแม่ไปหาหมอ ตัวหนูเองก็ ได้ฟังนักจิตพูดอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าน่าจะดีขึ้น แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นใครถ้าเจอปัญหาแบบนี้หนูก็อยากบอกทุกคนว่าทุกคนควรได้รับโอกาสค่ะ อืม
ถ้าพูดถึงปัญหารอบแรกกับรอบสองเนี่ยคือรอบสองเนี่ยคุณแม่พยายามแบบเขาเรียกว่าปรับตัวให้ดีขึ้นไหมครับ
คุณแม่ไม่ได้ไม่ได้ทำซ้ำมาเป็นปีแล้วค่ะ เป็นปีหลังจากรอบนั้นที่หนูโพสต์ซึ่ง ซึ่งหนูก็ถือว่าคุณแม่ทำได้ทำได้แล้ว อืม แล้วก็คิดว่าครั้งนี้มันก็น่าจะเป็นครั้งครั้งสุดท้ายค่ะ
พูดถึงต้นสังกัดเขาได้มีการติติงไหมคะว่ากับกับการที่เรามาโพสต์แบบเนี้ยมันแบบรุนแรงไปนะหรือว่าแบบหรือว่าดีแล้วอะไรอย่างงี้เขามีการแบบว่าคอมเมนต์มาไหม
เอ่อ มีพี่ๆที่ตึกค่ะ มีมีบ้างค่ะที่แบบว่าบอกมาเมื่อเมื่อตอนครั้งแรกที่โพสต์ตั้งแต่ปีนู้น แต่ว่าครั้งนี้ยังยังไม่มีเขาแต่หนูได้อธิบายไปแล้วว่าในสิ่งที่หนูทำเป็นสิ่งที่หนูตัดสินใจ อืมเป็นวิธีแก้ปัญหาของของตัวหนูเองและหนูก็ยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ไม่ใช่แค่ตัวคุณแม่ ถามว่าลูกคนหนึ่งเห็นคนคอมเมนต์แบบนั้นเจ็บไหมหนูหนูก็เจ็บค่ะ เจ็บเจ็บมากๆ แต่หนูเลือกที่จะทำแบบนั้นไปแล้ว และเป็นการแก้ปัญหาตรงนั้น ถามว่าหนูอายไหม หนูอายตั้งแต่ตั้งแต่แม่เราไปยืมเงินคนอื่นแล้วก็อายแล้ว และการที่เรามาโพสต์แบบเนี้ย เราเลือกอายทีเดียวเลยดีกว่า ไม่ใช่แค่คุณแม่อายค่ะ เราก็อายเหมือนกัน เราเลือกอายทีเดียว แล้วก็ให้จบปัญหาในในครอบครัวของเราในครั้งครั้งเดียวเลย แล้วเราก็เลือกรับผิดชอบแล้ว แล้วเลือกเริ่มต้นใหม่ ใครจะซ้ำเติมหรือว่าอะไรก็ไม่เป็นไร แต่ในวันหนึ่งเราเชื่อว่าครอบครัวเราอ่ะ มันจะดีขึ้นแน่นอน
หลังจากที่โพสต์ไปรอบสองคือตอนนี้ปัญหาจบแล้วใช่ไหมครับ
จบจบแล้วค่ะ ก็เราก็ได้คุยกัน แล้วก็ในเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรใดๆ ก็ค่อยๆแก้ปัญหากันไปค่ะ
อย่างนี้ขออนุญาตถามเรื่องแบบว่าคนที่โดนคุณแม่ยืมอะไรเงี้ยมีแบบทักมาบอกเรามากน้อยขนาดไหนมีแบบทักมาบอกเรามากน้อยขนาดไหน
อืม ก็มีมีบ้างค่ะ แต่ว่าก็หนูก็เคลียร์ไปหมดแล้ว
คือตอนนี้หมดแล้วเนาะ
อ่า ยังไม่หมดค่ะ อาจจะต้องมีทยอยบ้าง
แสดงว่ารอบนี้ก็หนักกว่ารอบแรก
ก็ไม่ขอลงรายละเอียดค่ะ
แต่ก็ถือว่าเป็นคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่คุณแม่น่าจะได้แบบเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หนูคิดว่ามันเป็นมันเป็นการมันเป็นสิ่งที่จะทำให้เขารู้ว่าหนูเจ็บ เพราะว่าการโพสต์แบบเนี้ย มันไม่ใช่แค่เขามันไม่ใช่แค่คุณแม่เจ็บ มันคือหนูเจ็บ และมันคือหน้าตาของครอบครัว มันคือชื่อเสียงของหนู หนูเลือกทำลายชื่อเสียงของหนูเลยนะ หนูไม่ได้เลือกทำลายคุณแม่นะคะ หนูบอกเลยว่าการที่หนูทำแบบเนี้ย เหมือนหนูเลือกทำลายชื่อเสียงตัวเองด้วยซ้ำ
อย่าง
พูดถึง
แต่เพื่อให้มันจบแล้วก็เพื่อให้มันดีขึ้น
คอมเมนต์ อย่างคอมเมนต์ชาวเน็ตยังมีแบบเหมือนคราวก่อนไหมคะที่แบบอาจจะมองธัญญาแบบขออนุญาตนะคะอ่ะกตัญญูหรือไม่รักคุณแม่หรืออะไรเงี้ยมันยังมีอยู่บ้างไหมคะ
มีค่ะ แต่ว่าหนูก็นั่นแหละ ใจหนูรู้ดี แล้วก็เราเลือกที่จะทำแล้ว แล้วเรารู้ผลลัพธ์อยู่แล้วว่ามันต้องมีแบบนี้
พอพอเกิดปัญหาแบบนี้ครับคือเราเราแก้ปัญหาด้วยตัวของเราเองหรือว่ามีมีอาโรมาคอยช่วยบ้างมีอาโรช่วยไหม
เขาคอยอยู่ข้างๆตลอดค่ะ แล้วก็หนูมีเขาคอยถามนะ หนูถามเขาว่า อันนี้จะทำยังไงดี จะทำยังไงต่อดี จะเงินส่วนนี้จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็หนูมีถามบ้าง เพราะว่าบางทีหนูคิดอะไรไม่ออกแล้ว หนูอื้อไปหมด หนูเอ๋อไปเลยอย่างเงี้ยก็มีค่ะ เขาก็จะคอยแบบช่วยหนู แล้วหนูก็สงสารเขานะที่แบบเหมือนเขาเข้ามายังไม่นาน แต่เขาก็มารับรู้ปัญหาที่มันแบบเป็นแบบเนี้ยในครอบครัวเรา แล้วเราก็แอบคิดว่าเฮ้ยญาติเขาจะมองเรายังไง ตัวเขาจะมองเรายังไงอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มีถามว่าญาติเขาแบบเห็นข่าวแล้วแบบรู้สึกโอเคไหม เข้าใจเราหรือเปล่า ตัวเขาก็เขาก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไร
ถือว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่ในชีวิตของธัญญาเลยไหมคะสำหรับเรื่องนี้
มันจริงๆมันมีมาตลอดสามปีค่ะ มันเป็นปัญหาหลักเลยก็ว่าได้ แต่ว่าหนูอยู่กับมันมาจนจนหนูรู้สึกว่าหนูเริ่มแก้มันได้แล้ว แต่หนูก็ภาวนาตลอดว่าอย่าให้เกิดขึ้นอีก เพราะมันโอ้โหมันหนักอะ มันไม่เหมือนปัญหาทั่วไปอะ อืม มันคือปัญหาที่อยู่มันจี้หัวใจดวงใจเราเลยอะ มันคือแก้วตาดวงใจ เพราะเรากับแม่มีกันอยู่สองคน อย่างที่บอกว่าโพสต์ไปไม่ไม่ได้ทำร้ายแม่หรอก มันทำร้ายชื่อเสียงตัวเอง ทำร้ายทุกอย่างเลย แล้วมันคนที่ใจสลายมันคือเราเลย
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ